1เก็บสายไฟ 9,900 2เก็บแป๊บเบรก 2,900 ทำสีห้องเครื่อง อยู่ 4,500 บาทพร้อมอุดรูนะ สวัสดีครับวันนี้เบนล้อซิ่งเช่นเคยครับ วันนี้เบนจะพามาดูที่ลูกค้าถามว่าเก็บสายไฟ 9,900 หน้าตาออกมาแล้วเป็นแบบไหนพวกดีแม็กพวก All New อะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมพามาดู นะครับเห็นปะ เก็บสายไฟแล้วครับพอเก็บสายไฟก็จะประมาณนี้มันยังดูไม่โล่ง มันยังดูเลอะที่ผมบอกว่าที่ลูกค้าถามว่าเก็บสายไฟ 9,900 พร้อมย้ายแบตหน้าตาจะออกมาเป็นประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับแบตก็จะไม่อยู่แล้วเห็นไหมครับแบตออกไปแล้วแล้วก็กล่องฟิวก็ออกไปแล้วอะไรพวกนี้ครับ พวก ABS อะไรพวกนี้ก็เอาออกเพราะว่าคันนี้ผมจะเก็บสายไฟกับเก็บแป๊บเบรกก็คืออยู่ตรงนี้นี่แป๊บเบรกอยู่นี่เห็นปะ ผมก็จะดัดใหม่ อยู่ 2,900 ครับดัดแป๊บเบรกอย่างนี้เอา ABS ออกไปลูกค้าบอกไม่ต้องใช้แล้วก็เอาออกเพราะว่า ABS แกขึ้นโชว์อยู่แล้วแกเลยบอกออกไปเลยแล้วก็เก็บสายไฟเนี่ยครับ ที่สายไฟพวกเนี้ยที่มันยังอยู่อะไรพวกเนี้ยครับเนี่ย เราก็เก็บให้หมดเลยครับเนี่ยเก็บแอบสายแอบหมดเลยครับ นะครับแล้วก็กระปุก น้ำมันเราก็ย้ายลงให้ในราคา 9,900 นะแล้วก็เดี๋ยวมาดู งาน ผมจะเดินสายถักหมดเห็นไหมครับ เดินทุกจุดสายถักนี่ครับ เก็บเลาะคานหน้ามานี่เลยออกมาฝั่งนี้ นี่ งานเรียบร้อยแน่นอนครับไม่ใช่ว่า 9,900 ถูกแล้วจะไม่เรียบร้อยนี่ครับงานให้ดูงาน ราคา 9,900 ผมเดินเรียบร้อยหมดเลย แต่ที่ผมบอกว่าอ้ออย่าลืมเนี่ย ผมเดินไปถึงนี่เลยครับนี่เข้าข้างนี้เลย ข้างรถเข้าไปในตัวรถเลยแต่ถักออกจากรถมาผมเดินวันตลอดเนี่ยครับ ให้ดูในสายตาพี่ลูกค้าคิดว่า มันโล่งหรือยัง แต่ผมคิดว่ามันยังไม่โล่งเพราะรู้ไหมหนึ่งสียังไม่ได้ทำ สีห้องเครื่องยังไม่ทำแล้วก็ยังไม่ได้อุดถาดแบตก็ยังไม่ได้เอาออกเห็นไหมครับมันยังอยู่ที่ผมบอกว่าเวลามาเก็บสายไฟกับผมเก็บทำห้องเครื่องให้มันโล่งให้มันสวยอะอยากให้ทำ3อย่าง1เก็บสายไฟ 9,900 2เก็บแป๊บเบรก 2,900 ทำสีห้องเครื่อง อยู่ 4,500 บาทพร้อมอุดรูนะครับไอ้รูพวกอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ผมจะอุดให้หมดถาดแบตอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลาะออกมันจะได้ดูสวยครับแล้วเพื่อนๆดูเนี่ย 9,900 ถ้าเกิดลูกค้าเก็บในงบประมาณ 9,900 เก็บแป๊บเบรก 2,900 ปุ๊บมันก็ดูโล่งไหม มันก็ยังไม่โล่งเห็นไหมครับมันก็ยังจะดูแบบขัดตามเพราะว่า รถอะมันใช้ไปนานๆในพวกคราบขี้ดงขี้ดินอะไรพวกนี้ครับมันยังมีสนิมมันยังกินตามจุดอย่างเงี้ยอย่างถาดแบต เห็นไหมครับสายไฟมันโล่งก็จริง แต่ว่าอย่างภายนอกอย่างพวกแบบอุปกรณ์เล็กน้อยพวกนี้มันยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเห็นไหมครับ มันยังเลอะมันยังอะไรเราล้างไปมันก็ไม่ออกครับ มันก็ยังดูไม่สวยงามแต่ถ้าเกิดพี่ลูกค้าให้ผมทำสัก3อย่าง3อย่างก็คือเบนจะย้ำตลอดเลยเวลาลูกค้าถามผม1เก็บสายไฟห้องเครื่อง 9,900 พร้อมย้ายแบต 2เก็บแป๊บเบรก เก็บแป๊บเบรก หลบเลยนะแป๊บเบรกคือเก็บแป๊บเบรกตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกเก็บแป๊บเบรกแล้วก็สายลมเบรก แป๊บคาร์ดด้วยนะตรงนี้เนี่ยชุดตรงนี้เนี่ยผมเก็บให้หมดเลย แป๊บคาร์ดสายเบรกสายลมเก็บแอบหมดอยู่ 2,900 แล้วก็ทำสีห้องเครื่องพร้อมอุดรูนะครับทำสีห้องเครื่องพร้อมอุดรูอยู่ 4,500 บาทถามว่าแพงไหมผมตอบเลยครับไม่แพงแน่นอน แล้วงานออกมาครับมันจะดูโล่ง ดูอย่างคันนี้ ให้ดูนะครับ มันยังดูรกๆอยู่ใช่ไหมแล้วรถคันนี้พอเขาเก็บสีแล้ว นะครับ เห็นป่ะงานเก็บสีแล้วครับมันก็จะดูเรียบร้อยดูสะอาดตามันดู เรียบร้อยเรียบร้อยครับอย่างเงี้ยครับมันคือมันเพิ่มหน่อยนึงบางทีลูกค้าก็ถามผมก็เข้าใจว่าลูกค้ามีงบอยู่ 9,900 มีงบอยู่ 10,000 อยากจะเก็บห้องเครื่องก็ถูกอย่างที่พี่บอกแต่ผมก็อยากให้เก็บเงินเพิ่มอีกหน่อยนึงไหนๆก็จะรถมาจอดเกือบเดือนแล้วอะ เพิ่มอีกหน่อยนึงเพื่อที่กลับไปมันจะได้ดูสวยเลยครับไม่ใช่ว่า เอามาจอดแล้วพอพี่ลูกค้ามารับรถอะความรู้สึกพี่ลูกค้าว่าเฮ้ย ทำไมมันยังไม่โล่งวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันยังดูไม่สวยก็เพราะว่าเรายังไม่ทำสีห้องเครื่องเรายังไม่ได้เก็บแป๊บเบรกเราเก็บแค่สายไฟอะครับ มันก็จะประมาณเนี้ยอย่างที่ดู มันก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังไม่สวยยังไม่แบบ กูเอารถมาทำอะประมาณเนี้ยนะครับเข้าใจนะครับบางที อยากให้ลูกค้าเข้าใจหน่อยนึงบางทีก็อยากให้ไปทำแบบ3อย่างเลยเก็บเงินสักหน่อยนึงเพิ่มนิดหน่อยก็อย่างที่ผมบอกเพิ่มอยู่ประมาณ 10,000 16,000 17,000ก็ประมาณนี้คิดได้ว่าลงแม็ก1ชุด แต่กลับไปคือเปิดมาปุ๊บมันก็ได้ดูสวยเลยครับเนี่ย เวลามันทำสีไปแล้วทำอะไรพวกแล้วอะไรเงี้ยมันก็ดูสวยดูอะไรครับ ใช้เวลาระยะเวลาจอดรถก็พอกันเดือนนึงเกือบเดือนเหมือนกันก็สู้ทำทีเดียวเลยครับเก็บเงินอีกหน่อยนึงมีงบ10,000แล้ว อีกสักเดือนนึงเก็บเงินไม่ได้อีกสัก 7-8 พัน มันก็ได้ทำอย่างอื่น 2-3 อย่างมันก็ได้ดูสวยไปเลยแล้วเก็บสายแอร์สักชุดนึงก็ดูสวยแล้ว แล้วที่เหลือพี่ลูกค้าก็จะไปเติมอะไรก็เรื่องของพี่เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับติดตามผลงานด้วยครับเบนลอซิ่งนะครับนครสวรรค์มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวจัดให้นะครับ